พนมมือมาตั้งไหว
เข็มจีราต้องรอดค่ะ โห
วางอกซ้าย และอกขวา
พี่ออฟ
ระลึกถึงคุณพระบูชา
โอ้โห
พระพุทธนำพา ปัญญาความรู
ฮะ
้
บายสี
พระธรรมนำคำสอน
โห
สัจจาวร
นี่คือการเปิดตัวซีรีส์จริงดิ่
แต ความจริง
มึงเอ๋ย
พระสงฆ์แทนความดีจริงให้ใจนิ่งและทำตาม
โอ้
ให้ใจ
โห
นิ่งยึดถือทำตาม
ให้ใจนิ่งยึดถือทำตาม เข็มจิราต้องรอดค่ะ โอ้โห ไอ้ดเต มึงเอ้ย สะใจ คือมัน สะใจ คุ้มค่ากับการรอคอยมึงเข้าใจปะ
ว่าสีสีสีหอดวันเวลาดีมีบายสีตกแต่งพร้อมทั้งมากผู้เจ้า
โอ้
ดอกไม้และธูปเทีย
โอ้โห
น ย่อใส่พานหนอมาไหวพร้อมคุณพระรักษา
โฮมขวัญค่ะ
รัตนตรัยถึงฟ้าขอคู่บาเบิ่งแงงเจ้า
มึงเอ้
ขอดวงแก้วบารมีครูผู้มีนวิชามาปกปักรักษาผู้ขาสิทธิผู้นี้
ย อยากฟังท่อนฮุกอ่ะ อยากฟังท่อนฮุกอ่ะ โอ้โหเสียงอ่ะ สะใจกันไหมคะสาววาย
สถิตอยู่สันฟ้าวิมานโนหนใด
สะใจไหมคะ ดั่งใจไหมคะ
มาปกเก้าเกตให้
กูบอกเลยว่าดั่งใจเลยกูบอกเลย
อยู่เย็นนเป็นส
สุดๆอ่ะ
ุ
อยากให้อัมสุรพลมาร้องนักมาเลย
ข คำสาปแช่งย่างกายเข้ามาขอให้ปลุก
โอ้
ลุกขึ้นสู่มันได้
ยทำโชว์สวยมาก
ให้พายเบียดบายนี้
โอ้โห โอ้โหยิ่งใหญ่ค่ะสมความเป็น
ตระกุด แขนคอไว้ ละลึกถึงแทนความห่วงใย จะปกป้อง
โอ้
ให้ปลอดภัยด้วยชี วา
โอ้โห
เพราะมีบุญ ต่อกัน เฮาจึงได้ พบพา
มึงเอ๋ย
จิตนำมา กายเดินตามให้ใกล้
จิตนำมา
ใจ
กายเดินตามอยู่ที่ใจ
บุญสัมพันธ์สายแน่นจองหักของอยู่เคียงข้างกัน สิบ่วางให้เจ้า มีพยันตราย
สิไม่อยากให้จะมีเพียนตราย
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือสูงขึ้นขึ้นขึ้น
อย่าให้เฮาจากกันไกล
ไปอีก
เกี่ยวหัวใจ
โอ้
ให้คงอยู่
นี่คือการ combination ค่ะระหว่าง
บ่จากจร
ศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะอันเป็นรากเหง้า
อิทธิฤทธิ์คุณพระธรรม
กับ ซีรีส์วาย
ครูอาจารย์หักหอมไว้
ที่ใครหลายๆคนรอคอย ของปีนี้อีกหนึ่งเรื่อง
คำสาปลายมาลายไป
สำหรับเราเรารู้สึกว่านี่คือวัฒนธรรม
อย่าปองลาย
pop culture ที่
เจ้า เถิดนา
สมบูรณ์แบบมาก นี่คือ pop culture ของประเทศไทยค่ะ และนี่ค่ะ เก่งน้ำปิง โอ้โห ในผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ ที่ถูกต้อง โอ้ย โอ้ย